สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พี่น้องครับ หลายคนอาจจะรู้ว่าผมเคยเป็นครูมาก่อน เคยเป็นอาจารย์สอนกีตาร์อยู่ในโรงเรียนจิตรลดา แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนกีตาร์ในโรงเรียนพระคริสตธรรม แล้วก็เคยเป็นครูศาสนกิจในโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน สิ่งหนึ่งที่ผมถูกปลูกฝังก็คือผู้เรียนจะต้องเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ของคุณครูผู้สอนนะครับ แต่สำหรับพวกเราผู้เชื่อ ผมว่าคอนเซปต์เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ผมว่าเราไปผิดทาง เพราะในพระเจ้าเราซึ่งเป็นผู้เรียนรู้ ต้องมีพระเจ้าเป็นผู้สอนและเป็นศูนย์กลางเสมอ พี่น้องครับ ให้เราใส่ใจใฝ่ที่จะดูเรียนจากพระเจ้า และก็ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของการดำเนินชีวิตเสมอนะครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 2 ถึง 10 จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏ ในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย เพราะฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่าน คือการล่วงประเวณี การโสโครก ราคะตัณหา ความปรารถนาชั่ว และความโลภ ซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพ สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้พระพิโรธของพระเจ้ามาถึงคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟัง เมื่อก่อนพวกท่านก็เคยดำเนินชีวิตแบบนี้ คือมีชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่บัดนี้จงละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด คือความโกรธ ความฉุนเฉียว การคิดร้าย การใส่ร้าย และคำพูดหยาบโลนที่ออกจากปากของท่าน อย่าพูดโกหกต่อกันและกัน เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่า และพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้ว และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระองค์ ผู้ทรงสร้างเพื่อให้รู้จักพระเจ้า โลกจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และโลกกำลังเดินทางสู่ตอนอวสานแล้วนะครับ ขอให้เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ทิ้งชีวิตเก่าแบบเดิมๆให้หมด มาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา ด้วยการเชื่อฟังและมีชีวิตตามแบบของพระองค์ พี่น้องครับ ความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โดยพระเจ้าผู้ทรงเมตตาและมีพระคุณกับเราที่สุดนะครับ เรายังคงอยู่ในโคโลสีบทที่3ต่อนะครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ 12ถึง15 เพราะฉะนั้น ในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน จงอดทนต่อกันและกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขนี้ จงมีใจขอบพระคุณ พี่น้องครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้วนะครับ ตามนั้นเลยครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และจักรวาลแห่งนี้ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของเรา เพราะพระองค์ทรงสร้างเรา และเมื่อพระองค์เป็นเจ้าของเรา พระองค์จึงมีสิทธิอำนาจในการควบคุมพิพากษา และจะได้รับคำสรรเสริญจากเรา ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากชีวิตของเราในทุกสิ่งที่เราทำเราอยากถวายเกียรติแด่พระองค์พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ชีวิตของเราถูกทำลายทิ้งแล้ว และพระองค์กำลังสร้างเราใหม่ และพระองค์กำลังใส่วิสัยชีวิตใหม่ให้กับเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะบากบั่น และก็ยอมให้พระองค์จัดการชีวิตของเราผ่านเรื่องราวต่างๆที่พระองค์กำลังเตรียมและก็สร้างเรา ขอพระเจ้าใส่ให้เรามีหัวใจที่ถ่อมสุภาพอ่อนโยน ขอพระเจ้าเมตตาที่เรา จะเป็นแบบเดียวกับพระองค์ ขอเมตตาพวกเราที่เราจะมีหัวใจแบบนั้น เพื่อเราจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่เราจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะให้อภัยซึ่งกันและกันในความบกพร่องที่เกิดจากชีวิตของเรา แต่มันส่งผลให้กับพี่น้อง ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเราและขอให้กำลังเราที่เราจะเปลี่ยนแปลงใหม่ และจะมีนิสัยใหม่เหมือนพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ เรารู้ว่าและเราเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ และเรารู้ว่าเมื่อเราแสวงหาความต้องการของพระเจ้า พระองค์จะเพิ่มเติมทุกอย่างที่เราต้องการและขาดอยู่นั้น เราขอบพระคุณพระองค์และอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ